ลองเดินเข้ามาเซ็นทรัลทางนี้จะเจอกับร้านสลัดร้านหนึ่งที่เขาบอกกันว่าเอาเมนูคนนครปฐมมาฟิวชั่นกับเมนูในร้านออกมาเป็นเมนูสุดพิเศษชูวัตถุดิบท้องถิ่นคนนครปฐมทั้งพลาส้มโอสมุนไพรปลาแซลมอนคิริมีย่างของดีนครปฐมก็ต้องส้มโอปะจี๊ดจ๊าดสุดๆลงตัวทั้งหน้าตาและรสชาติเลยหลีกทางให้กับสลัดส้มโอหมูย่างหน่อยครับจานคือใหญ่มากกินยังไงให้หมดเนี่ยเป็น combination ที่ว้าวมากทั้งส้มโอนครปฐมหมูย่างสูตรเด็ดนครปฐมกับผักสลัดของร้านราดด้วยน้ำซอสมายองเนสและน้ำยำไทยกินง่ายแถมได้ประโยชน์ไปอีกสเต็กซี่โครงย่างนครปฐมซี่โครงหมูย่างจากต้นตำรับแท้ชาวนครปฐมมาคู่กับซอสครีมเห็ดมันบดแถมด้วยซอสสูตรเด็ดเพิ่มความแซ่บจี๊ดจ๊าดไปด้วยเมนูเครื่องดื่มก็มีนะทั้งส้มโอพริกเกลือสมูทตี้เมนูดับร้อนชั้นเยี่ยมรสแซ่บนัวสุดส้มโอโซดากินเข้าไปรับรองสดชื่นซูซ่ากินตอนไหนก็ฟินและน้องแถวก็สั่งเมนู recommend มาเพิ่มทั้งสลัดหมูทอดงาญี่ปุ่นสปาเกตตี้หอยลายเบคอนพริกกระเทียมสเต็กปลาดอลลี่ย่างเกลือข้าวตับทอดกระเทียมพริกไทยดำเต้าหู้ผัดพริกเกลือและต้องปิดท้ายด้วยฮอกไกโดโยเกิร์ตเค้กที่มันละมุนมากมื้อนี้คือดีงามสุดๆสาย healthy ต้องมาจัดแล้วที่ร้าน Salad Factory สาขาเซ็นทรัลนครปฐมชั้น G นะ